สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุทุกคน
สบายดีพ่อพี่น้อง
มื้อนี้แม่น้ำคิงเพิ่นสิเฮ็ดหมูทอดกระเทียมเนาะพี่น้อง
แม่น
เบื่อกินปลาแล้วพี่น้องเอ้ยขอเปลี่ยนเมนูเนาะ
กินอาหารไทยๆแหน่พี่น้องมื้อนี้
หมูทอดกระเทียมก็มันแม่นว่าหมูทอดกระเทียม
จักแด้
ทอดกระดูกหมู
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 แต่ทอดอันนั้นกระเทียมเฮ็ดเป็นสูตรทอดกระเทียม
ใส่แต่กระเทียมเนาะ
สูตร YouTube ดอกพี่น้องบ่แม่นสูตรแม่น้ำขิง
จะเบิ่งใน YouTube บ่
แม่น ก็เฮ็ดบ่อยากเป็น
เราจะกินกับหยังทอดกินกับหยัง ตำบักถั่วบ่
มีบักถั่วกับบักหุ่ง จะอยากตำหยัง
ตำบักหุ่งก็ได้เนาะ ถั่วก็ได้แล้วแต่
บักถั่วนั่นแหละ ทอดกระเทียมก่อนพี่น้องเนาะ เห็นเจ้าเฮ็ด
เบื่อปลาพี่น้องเอ้ยปลาแห้งก็กินได้จนเบื่อจนบ่อยาก
<laughs>
<laughs>
ตั้งแต่เริ่มพ้นบ่ <laughs> กินแต่ปลา
ตั้งแต่ ยามฝนมา ปลาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ปลาดุกปลาข่อ จนบ่จักสิเฮ็ดเมนูกินน่ะนะปิ้งต้ม ป่น ครบชุด ก็จนเบื่อเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนเมนูนำ เดี๋ยว บ่พอบ่เฮ้ยให้มันกรอบก่อนบ่
เออก็จนให้มันเหลืองบ่แล้วมันจั่งหอม
เอ้า บัด <coughs> ทอดหมูนำมาได้ซะ
เอาเราก็
มันก็แห้งต่อ
<coughs> ตักอันนี้ออก
โอ้
แล้วเราก็อันนี้ ทอดหมูให้มันสุกบัดนี้เราจั่งเอาอันนี้ลง ยังสิมาผัดอีกได้นี่
แม่นอยู่บ่
แม่นผัดใส่น้ำมันหอยใส่อันนี้เด้ ผัดใส่กระเทียม มันก็จั่งหอม
หมูทอดกระเทียมบ่ครับ
แม่น ข้อยเคยเฮ็ดให้เจ้ากินแต่โดนๆแล้วมันน่ะเค็มมันบ่แซ่บหรอก
ตอนนี้ก็เอาหมูลงแล้วพี่น้อง โอ้ผงใส่ขา ทอดกระดูกหมูพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใส่น้ำมันหน่อยจะได้แม่น้ำคิง อันนี้คือกระเทียมเนาะทอดกรอบมา ตอนนี้ก็ทอด เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ปรุง ใส่หยังแหน่เฮ้ยเนี่ยใส่หยังแหน่
ก็ใส่ซอสหอย ใส่น้ำตาลทราย ซอสชาเขียว แค่นี้แหละ
แม่ระวังนะ
แล้วก็ รสดีหน่อยหนึ่งอะแล้ว
มันใส่แป้งนัวบ่ซะ
ก็ เห็นเขาบ่ใส่
ซีมเนาะ
<laughs> ลองชิมเบิ่งบ่รู้ว่าแซ่บบ่ จะได้เค็มบ่หรือจางบ่นัวบ่ ยังร้อนอยู่เนาะ <laughs> เป็นจั่งใด
อืม
ได้อยู่บ่
อืม พอละ
พอแล้วนี่กรอบไป นี่พี่น้อง เฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่าเฮาอันของเขาอันส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดเป็นอันนั้นเนื้อหมูเนาะพี่น้อง
อืม
มันก็สิงามกว่านี้อันนี้เฮาเป็นกระดูกเนาะกระดูกกระดิก เดี๋ยวจะไปตำบักถั่วก่อนพี่น้องเนาะ ได้นี่ก่อน
จักเข้ากันจักบ่เข้าเลย
บ่อยากปานใดแหละ
ต้อง แนวนี้เขาต้อง กินกับอิหยังวะ
ผสม ตำบักหุ่งไป
ตำบักหุ่งเนาะ อย่ามัน ตำบักถั่วนี่โอ้ยกินแต่ปิ้งปลาอำลำเลยนะ อ่ะพี่น้อง ฝนตกเนาะ สบายดีพี่น้อง กินท่า น้องเนาะเพิ่นยังตัดคลิปอยู่ เพิ่นหากะมาแต่ อันนั้น สารวัตรพี่น้องไปส่งเหือสารวัตรเนาะ มานะ
แซ่บอยู่เนาะ
อืม
เอากินเนาะ
ให้ลำคืนอยู่
ย่างไปเอาน้ำ
อืม
นัวเฉย
หมูทอดกระเทียมมาห่อ เนี่ยอยู่หมูทอดกระเทียม
อืม ไปบ่เป็นก็เบิ่งใน YouTube เอาเพียง
หนามะ นั่งหลังเงาะแหละ ไปดีไปลูกกันดิ ผมละ
อยากนอนเนี่ยค่ะ กินข้าว ที่ไปอาบน้ำ แล้วเขานอนเลย ย่างไปกวนอูน้องแม่ปะ
อ้าวอะไร อืม
แซ่บบ่แม่เฮ็ด
ได้อยู่
ต้องใช้สิได้แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มได้ให้กินขนม อุตส่าห์เปลี่ยนเมนูอาหารเลย ยำไม่ได้ อยากกิน มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทอดหมูกระเทียม ตำบักหุ่ง เออตำบักถั่ว ผักเปียก ไม่ได้หรอก ฮะ
ผมมัก
บ่มากิน อยากไปเอียงจ้ะ ฮะ
ตำบักถั่ว
อยากตำบักถั่วเออแต่สิบ่ป้อนมัน ไปป้อนใส่กับตำบักถั่ว เนาะ ยำดีๆเอามืออัดปากสิเด็ด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันตัดคลิปแล้ววะ
ผ่าตัดคลิปบ่ คลิปมันยากเอาได้
สุดไปสารบัญบ่
ถ่ายเด้อ แม่น ล่างมากแต่สารวัตรพี่น้องเอ้ย
เออเออไม่ดู
ม่วนหรือว่าไปสารบัญ
ม่วนคัก คุ้มแฮง ไปเที่ยวนี้
เจ้าลายเนาะ
ผู้สาวหลาย <laughs> สาวสารวัตรเป็นกันเองแฮงพี่น้อง ไปบ่ได้เบิ่งเรือซ้ำ สมมุติว่า สาวๆแถวนั้นเขาเจ้าเฮ็ด YouTube คือสิอันนี้เนาะเขาเจ้าบ่อายกล้องนะ เห็นบ่พวกข้อยไปถ่ายเขายังให้ถ่ายเนาะ
เป็นบางคนที่กันบ่จ้ะ
เป็นบางคนคือกันเนาะ
อืม
บางคนเขาเจ้ากล้าแสดงออก มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ทันได้ฮอดเรือนซ้ำแวะเรือนไอ้ดอนก่อน มื้ออื่นเช้าจั่งสิเมือแต่เช้า เอ้บ่กินบ่ ไผ
เป็นบ้าบ่
แบะสุดทาง
บ่จักมื้อบ่ก็คือ
3 คืน 4 มื้อได้มั้ง นอนอยู่บ้านค่ำไว้คืนหนึ่ง ที่แรกว่าสิมาแต่บ้านนี่แหละ มันก็ค่ำแล้วก็อันนี้ จักมันค่าอิหยังคือค่ำ ข้าบ่อยากมาบ่
นี่
ต้องได้หาโอกาสใหม่ๆ ดนๆพู้นแหละ มาอยู่บ้านก่อนถ่ายคลิปอยู่บ้านเบื่อๆก็จั่งสิออกไปนอกเนาะ อีกพี่น้อง ค่าน้ำมันเราก็ กบไปกบมา เบิดประมาณ200ปลาย
100,000บ่แสนละร้อย แสนปลาย
เที่ยวทำอิฐ60เที่ยวที่สองก็70 200นี่แหละเนาะ200
200
อ่ะ200 บาทหนึ่งพี่น้องค่าน้ำมัน
ประหยัดแฮงนะ
เห็นบ่มัน
ไม่ไป
แม่น
คันรถโตไปวัดได้แต่แล้ว
3-4 แสนพู้นละ เนี่ยมันเปลืองนำค่าโรงแรมแหน่ ค่าบ้านพักเนาะเราไปช่วง เทศกาลบุญน่ะนะมันก็สิแพงแหน่จักหน่อย
คืนหนึ่งเหรอ
คืนหนึ่ง250,000นอนได้สามคน นอนสองคืน หากินค่าอยากก็ บ่ปานใดนะ ก็พอไปอยู่ คนหลายหลาย วัยรุ่น จักวัยรุ่นจัก เด็กน้อยผู้ใหญ่ เขาเจ้ามาบุญนะมีเมียเงีย สารวัตรคึกคืนแฮง แต่ก็บ่แออัดปานใด คือปากเซแออัดโพด
เออคนร้าย เอ้ยแม่พี่น้องเนาะ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะพอกันที่พี่ถามมาละ
บาย